ครับผม สวัสดีครับ
แค่สองคนแรกผมก็ไม่อยากจะยืนข้างๆแล้ว
ทำไมคะ
ทำไมครับ
เมื่อกี้ก็นัทศักดาธร
ครับ
นี่ก็ Music
แล้วพี่ล่ะครับ
โอ้
แล้วพี่ล่ะครับ
ผมก็เป็นหงจิงเป่าแล้วกัน
โอเค
พี่คิวก็เป็นพี่คิวสักหน้าท้องไงในรายการ
ครับ อ๋อคิวศักดิ์หน้าทอง
สักหน้าทอง
ใช่
ใช่ไม่ได้นัทศักดาธรนะครับ
ใช่ เป็นคิวสักหน้าท้อง
อ่ะวันนี้คุณ Music ฮะเราได้มาร่วมงาน Coke Music Presents TureMusic Top Twenty On Tour ก่อนอื่นถามก่อนรู้สึกไงบ้างมาเจอแฟนๆ
ครั้งแรกด้วยเนาะกับคอนเสิร์ตนี้ของเราปีนี้
ใช่ครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เกียรติมา
ครับ
อ่า เพราะว่าอยากมาหลายทีแล้วเขาไม่ให้มาเพราะเพิ่งออกซิงเกิลเป็นแรก
ฮะ เออ ใช่ ครับ
จากที่แบบหายไปสักพักหนึ่งเพราะว่า
ใช่ไปเล่นหนัง
ใช่ใช่
อะไรนะครับ
ไปทำการแสดง
ครับผม
ครับผมไปเล่นหนังอยู่ช่วงนั้นก็เลยไม่มีเวลาทำเพลงตอนนี้
ไปเล่นหนังอยู่ ไปเล่นหนัง
ครับ
ไปเล่นไปเล่นงิ้วด้วยฮะตอนนั้น
<laughs> คิวด้วย
ครับผม
นะฮะก็ตอนนี้มีซิงเกิลใหม่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ก็ร้องให้ฟังชื่อว่า
ครับ เหมือนเดิมไปทุกวันครับผม
เหมือนเดิมมาทุกวัน
เหมือนเดิมไปทุกวัน
ใช่
นะครับผม
เหมือนเดิมไปทุกวัน
เหมือนเดิมไปทุกวัน
มันต้องเหมือนเดิมแล้วจุดๆๆด้วยนะตอนเป็นชื่อเพลง
ครับ เหมือนเดิมจุดจุดจุดไป
เออ
ไปทุกวันนะ
ทุกวันอ่านี่คือวิธี
ซิงเกิลใหม่
โอเค
พูดที่ถูกต้อง
ซิงเกิลใหม่
ซิงเกิล
ครับ
ของ Music เลย
ใหม่ของคุณ Music
ผมใช่ครับ
ใช่ไหมคะเพลงนี้นี่พูดถึงอะไรยังไงเกี่ยวกับความรักใช่ไหม
ใช่ครับจริง ๆ มันก็พูดถึงความรักของผู้ชายคนหนึ่งเงี้ยที่เหมือนรอคอยผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ตลอดอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ใน M- ใน เอ็ม วี เนี่ยเดี๋ยวเล่าให้คร่าวๆให้ฟังก่อน
เออเออ
ครับ
เอ็ม วี ก็จะเป็นเหมือนกับเฮ้ยเราแบบเจอเจอกับผู้หญิงเงี้ยรักกันใช่ไหมครับแล้วอยู่ดีก็
ครับ
แยกทางกันไปจากกันไปแต่
เออ
อ่า
ว่าเรายังรักเขาอยู่อะไรเงี้ย
ครับ
ไม่ต้องร้องไห้นะ
เราก็กลับมารอเขา
แล้วแล้วแล้วจัดหนักไหมครับ
มันโดนมันโดนมันโดน
อะไรนะ
<laughs> แล้วจัดหนักไหมครับ
เวลาผมพูดถึงความรักเนี่ยผมจะหันมาทางด้านซ้ายเสมอ
ครับ
เอา
ผมก็ว่าเหมือนผมไม่ค่อยมีส่วนร่วมอะไรนะครับผมครับผมเป็นเหมือนผีกองกอยยืนขั้นเขาไว้แค่นั้นเอง
ยังยัง ยังเล่าไม่จบเลย
ครับ
อาจอาจจะค่ะ
นะเป็นเหมือนกับเออผู้ชายที่แบบรอคอยความรักจากผู้หญิงคนนี้ตลอด
อ่า
ครับ
รอตั้งแต่วัยรุ่น
เออ
จนแก่เลย
ร้อนแก่
ค่ะ
รอจนแก่เลยไม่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 รู้ว่าไม่มีใครเอาหรือว่ารักผู้หญิงคนนั้น
เลย มันมีคนแบบนั้นอยู่ในโลกนี้ด้วยเหรอครับผม
ใช่เป็นคำถามที่เป็นคำถามที่น่าคิดมาก
มี ผมเนี่ยแหละเป็นคนหนึ่งที่เป็นแบบนั้น
งั้นผมถามหน่อยได้โอ้โห ในฐานะที่เดือนนี้คือเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรัก
ครับ
ค่ะ
สิบสี่กุมภาพันธ์คุณทำอะไร
ผมอะครับ
ครับ
ผมก็อยู่บ้านกินข้าว <laughs> ปกติ
ทำไมทำไมทำไมต้องชะงักก่อนทำไมต้องคิดก่อนถ้าสมมติว่าไม่ถามออนพี่
ผม
เออ
ถามออน
อ่ะออนสิบสี่กุมภาพันธ์ออนทำอะไรอ่ะ
อยู่บ้านเลยไม่มีที่ไปแต่เมื่อกี้ Music
เออ
งั้นผมว่าเราไปทานข้าวกันดีกว่า
ไอ
อ่า
อ่าเพราะเราว่างเหมือนกันใช่ไหม
เออ ทีมงานครับช่วยช่วยช่วยผมด้วยครับผมผมรู้สึกว่าผมเป็นตัว
ไม่ใช่
เออ
เออ
นะฮะก็คือก็ออกไปกินข้าวกับครอบครัว
ใช่คงออกไปกินข้าวใช่ครับ
คือวันแห่งความรักเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะแบบว่าเรื่องของแฟนอย่างเดียว
ใช
ใช่ครับ
มันก็สามารถอย่างผมเนี่ยปีที่แล้ววันแห่งความรักผมก็พาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปทานข้าวได้เหมือนกัน
่
จริงเหรอครับ
จริง
ไม่น่าเชื่อ
จริงๆครับ
โอเคเชื่อ
อ่ะ
เพราะช่วงนั้นเลิกกัน
แล้วครับ
เออ
โอเค
อ่ะเป็นไงตอบตรงปะล่ะ
อ่ะให้มิว ให้ Music ฝากเพลงนี้หน่อยละกันซิงเกิลใหม่ของ
ครับ
Music ค่ะ
ครับก็สำหรับเพลงนี้นะครับเหมือนเดิมไปทุกวันนะครับเมลก็
ฮะ ครับ
ทำผลงานที่มันค่อนข้างเป็นตัวตนเมลเต็มที่เพราะว่าหลังจากที่ออกมาหลายเพลงเนาะ ก็เริ่มรู้ว่าตัวเองชอบแนวไหนแบบไหนอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
สำหรับเพลงนี้เหมือนเดิมทุกวันมิวก็ทำงานเต็มที่พร้อมกับทีมงานนะครับ ตอนนี้ก็อ่ะออกไปที่เราบอกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอ็ม
ครับ
วี จะฉายพรุ่งนี้วันแรกยังไงก็
เออ
เฮ้ย
ไว้ด้วยครับผม
พรุ่งนี้วันแรกนะฮะติดตามได้ใน TureMusic ด้วย
พรุ่งนี้วันแรกเลย ใช่ครับผม
นะครับแล้วเป็นไงรักจัดหนัก
รักจัดหนัก
ครับเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับก็เป็นอีก feel หนึ่งคือปกติเรา
ครับ ไม่ใช่เราไม่ได้ตัวตนเราเราไปสวมบทบาท
ใช่ปกติเราก็เป็นนักร้องใช่ไหมครับแล้วเราได้รับเล่นแบบเล่นหนังมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่เราได้ลอง
ครับ เป็นนักร้อง พอการแสดงกับการแสดงกับร้องเพลงแตกต่างกันเยอะไหม
ก็ค่อนข้างแตกต่าง เพราะว่า
อืม
ฮะ
อย่างร้องเพลงเราแบบ เราคงแบบชิลๆไม่ต้องเก่งแล้วมั้ง
ครับ
ค่ะ
แต่อย่างการแสดงเหมือนเราต้องไปฝึกฝึกหน่อยนึงว่าแบบเอ้ยมี
ใช่ใช่
อ๋อ
acting มีอะไรอย่างนี้
ใช่
ใช
แต่
่
ใช่ครับผม
ก็ติดตามได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นผลงานของคุณ Music นะฮะทั้งในส่วนของการแสดงแล้วก็เรื่องของเพลงติดตามได้ที่ไหนครับ
ครับ ก็ถ้าเป็น Facebook ก็ Music เอ เอฟ สี่ เลยครับครับผม
ครับ
ใช่ ในนั้นก็จะมีลิงก์ไปทวิตตรงทวิตเตอร์หมดเรียบร้อย
ใช่ตอนนี้ก็เป็นฐานะนักร้องกลับมาสู่นักร้องเหมือนเดิมไงก็ติดตามผลงานใหม่ของ
ครับ
Music ด้วยละกันวันนี้ขอบคุณมากนะคะกับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขึ้นมาคอนเสิร์ตของเราขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับส่งเสียงให้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Music และสุพลหน่อยแล้ว
ขอบคุณครับ
เอาละฮะผ่านไปสองหนุ่ม
เออคราวนี้เนี่ยเรามาเปลี่ยน